พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัม
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ power point
อ๋อตื่นแล้วเหรอครับ
สวัสดีครับหมา หมอ
ถูกแล้วครับ
ที่นี่ที่ไหนอะครับ
โรงพยาบาลครับ
แล้วผมไปไหนแล้วผมขี้อยู่เมื่อกี้
ขี้อยู่แล้วก็ปวดหัวมากใช่ไหม
เออ
แล้วคุณก็สลบไปใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
จากที่ผมได้วินิจฉัยเนี่ยนี่มันคืออาการหนึ่งของโรคความดันโลหิตสูง
ฮะ แล้วมันเป็นไงครับหมอ
ใช่ อยากรู้ใช่ไหม
ครับ
ว่าความดันโลหิตสูงมันเป็นยังไง ถ้าอยากรู้อ่ะตั้งใจดูพอยต์นะ